ทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่าพม่าบุกไทย จนเสียกรุงศรีซึ่งติดหูและเป็นเรื่องราวที่ฝังใจที่เราชาวไทยรับรู้มาโดยตลอดแต่รู้หรือไม่ว่า ทัพไทยเคยบุกไปถึงถิ่นอังวะคลิปนี้ทางเฮือนสตอรี่ขอเล่าถึงการบุกไปทำสงครามในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อกรุงศรีอยุธยายกทัพไปบุกถึงถิ่นอังวะ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทรงเป็นกษัตริย์ที่ปรีชาสามารถยิ่งพระองค์หนึ่งทรงพระนามใหม่ว่าพระรามาธิบดีที่สาม เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ใหม่ๆต้องทำการปราบปรามพวกข้าราชการและราชวงศ์ที่เป็นศัตรูเป็นอันมากได้ทรงเปลี่ยนข้าราชการใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่หลายคนเนื่องจากการแต่งตั้งหน้าที่ในราชการที่ได้คัดเลือกเป็นอย่างดีจะทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าในรัชสมัยใดพระองค์ทรงรอบรู้วิชาศิลปศาสตร์ดียิ่งพร้อมทั้งมีข้าราชการเหล่าทหารหาญคอยรับใช้ เหตุของการที่สมเด็จพระนารายณ์โปรดให้ยกทัพไปตีพม่าส่วนหนึ่งเพราะเมื่อชาวมอญไปถึงเมืองเมาะตะมะซึ่งอยู่ใต้การปกครองของพม่าก่อกบฏพร้อมกับจับมังนันทมิตรพระเจ้าอาของพระเจ้าอังวะซึ่งครองเมืองเมาะตะมะอยู่ หนีมาขอพึ่งกรุงศรีอยุธยาราว หกพัน คน ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์ก็ทรงรับไว้และโปรดให้ตั้งถิ่นฐานอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร พระเจ้าอังวะโปรดให้ยกกองทัพติดตามมาตีครัวมอญคืนและยื่นหนังสือขอให้ทางอยุธยาส่งตัวครัวมอญคืนให้พร้อมขู่ว่าถ้าไม่ส่งจะรบชิงคืนมาสมเด็จพระนารายณ์ไม่ทรงยอมทำตามคำเรียกร้องจึงให้พระยาโกษาธิบดีเหล็กนำทัพไปรบกับพม่าที่ไซโยกและไล่กองทัพพม่าไปได้ เหตุที่สมเด็จพระนารายณ์ไม่ยอมส่งครัวมอญคืนให้พม่านั้น สันนิษฐานว่าในฐานะพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ถ้ามีคนมาพึ่งพระบารมีของพระองค์ก็สมควรที่จะช่วยเหลือ หากพระองค์ยอมคืนให้ตามที่พม่าขอ ก็เหมือนพระองค์ยอมเป็นเบี้ยล่างของอังวะ หลังจากเหตุการณ์นี้ พระองค์คงจะมีพระราชดำริขยายอำนาจไปยังหัวเมืองมอญพม่า อาจเพราะพม่ามีความวุ่นวายภายในมาก เพราะก่อนหน้านั้นก็ทำสงครามกับจีนต้าชิง จนบอบช้ำ ทั้งยังเป็นเหตุการณ์ ส่งผลให้มอญเมืองเมาะตะมะเป็นกบฏ เพราะมังนันทมิตรที่เป็นเจ้าเมือง เกณฑ์มอญในหัวเมืองที่ขึ้นกับเมาะตะมะไปช่วยอังวะรบกับจีน มอญหลบหนีจำนวนมาก มังนันทมิตรเลยให้จับมอญไปเผาทั้งเป็น ขุนนางมอญจึงก่อกบฏ ในพงศาวดารมอญเองก็ระบุว่าเมืองจิตตองหรือสโตงและเมืองอื่นๆจะเป็นกบฏด้วย หัวเมืองมอญไม่อยากอยู่ใต้พม่าจึงส่งหนังสือชักชวนให้กรุงศรีอยุธยาเข้ามาตีเมือง บวกกับพม่าเองก็เพิ่งเปลี่ยนราชการมาไม่นาน ความวุ่นวายในพม่าและการที่มอญมีแนวโน้มจะเข้ากับไทย ทำให้สมเด็จพระนารายณ์ทรงเห็นว่าน่าจะมีโอกาสเอาหัวเมืองมอญมาเป็นประเทศราชได้เหมือนในครั้นที่สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้เจ้าพระยาโกษาธิบดีนำทัพไปตีหัวเมืองมอญไว้ในอำนาจ เมื่อได้เมืองมอญไว้ในอำนาจแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะใช้หัวเมืองมอญเป็นฐานในการรุกไปตียังพม่าตอนบน ซึ่งดูจากการเดินทัพของเจ้าพระยาโกษาธิบดี ซึ่งตีเมืองรายทางไปจนถึงพุกามได้นั้น น่าจะมีเป้าหมายตีถึงกรุงอังวะ แต่เพราะขาดเสบียงสุดท้ายก็ไม่สามารถตีถึงอังวะได้ ไทยก็ถอนทัพกลับภายหลังพม่าก็กลับมาเอาหัวเมืองมอญไปครองตามเดิม หลักฐานต่างๆระบุไม่ตรงกัน พงศาวดารไทยที่ชำระสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งแต่งสมัยหลังระบุว่ายกทัพไปถึงกรุงอังวะ พงศาวดารมอญระบุว่าอยุธยายกทัพตีหัวเมืองมอญแตกหมด แล้วยกทัพไปล้อมเมืองพุกาม ในขณะที่พงศาวดารพม่าระบุว่าทัพอยุธยายกมาถึงแค่เมืองเมาะตะมะ เมาะลำเลิง และทวายเท่านั้น แล้วถูกพม่าตีแตกไป ถึงจะตีเมืองไม่ได้ อย่างน้อยอยุธยาก็ได้กวาดต้อนครัวหัวเมืองมอญเข้ามาในอาณัติจำนวนมาก ซึ่งอาจจะเป็นความต้องการของสมเด็จพระนารายณ์ที่จะประกาศแสนยานุภาพของกรุงศรีอยุธยาให้พม่ารวมถึงอาณาจักรอื่นๆ เห็นว่ามีความแข็งแกร่งมาก ถึงขั้นตีหัวเมืองพม่ามอญไปเกือบหมด แม้ว่าจะตีอังวะไม่สำเร็จก็ตาม แต่ก็น่าจะทำให้อังวะเกิดความเกรงขามไม่กล้าคุกคามอยุธยาแบบที่เคยทำตอนมาทวงครัวมอญที่เมาะตะมะคราวก่อน ดังที่เห็นได้ว่าสงครามระหว่างไทยกับพม่านั้นก็เว้นช่วงกันเป็นเกือบร้อยปี ขอขอบคุณกลุ่มผู้ใฝ่รู้ประวัติศาสตร์ทั่วไป สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิป และให้ลูกหลานชาวไทยได้รู้จักประวัติศาสตร์ไทย เฮือน สตอรี่ ช่องนี้มีสาระ